สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ดิฉันนีน่ากุลนัดดาปัดชิมสวัสดิ์ค่ะ วันนี้นีน่ามีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพจาก Purinoki ผลิตภัณฑ์นวัตกรรมเพื่อสุขภาพมาฝากคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมหลายๆท่านก็คงจะเคยนอนหลับไม่สนิท นอนตกหมอนหรือว่าเจอไรฝุ่นกันมาบ้าง และเวลาที่เรานอนไม่เพียงพอนะคะ ร่างกายของเราก็จะเกิดอาการอ่อนเพลียแล้วก็รู้สึกไม่สดชื่น ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าการนอนหลับสนิทเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็สำคัญต่อร่างกายของเรามากๆนั่นเองค่ะ ในช่วงเวลาที่เรานอนหลับนะคะ อวัยวะต่างๆภายในร่างกายจะทำหน้าที่ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ และฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาสดใสแข็งแรงค่ะ ในเมื่อการนอนหลับมีความสำคัญขนาดนี้ ท่านที่นอนไม่หลับจะแก้ปัญหายังไงดี วันนี้นะคะนีน่ามีตัวช่วยมหัศจรรย์ Purinoki Hinoki Pillow มาฝากค่ะ เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องนะคะ ตอนนี้เรามาคุยกับผู้ที่รู้ลึกแล้วก็รู้จริงกันดีกว่า นีน่าขอต้อนรับคุณพลอยณภัทร ภัทรณภัทรศรีนะคะ ผู้บริหารบริษัท พี เอ็น เอ็ม Intertrading จำกัดเจ้าของผลิตภัณฑ์ Purinoki ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่นีน่าค่ะ
พี่นาขออนุญาตเรียกว่าคุณแดงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ยินดีค่ะ
คุณแดงค่ะ ช่วยเล่าที่มาถึงคำว่า Purinoki พี่นาฟังนิดนึงได้ไหมคะ มาจากคำว่าอะไรเอ่ย
Purinoki มาจากคำว่า Purify ผสมกับคำว่า Hinoki ก็เลยออกมาเป็น Purinoki ค่ะ Purinoki เป็นตราสัญลักษณ์ของผลิตภัณฑ์นวัตกรรมเพื่อสุขภาพค่ะ เพราะว่าสินค้าเราเนี่ยค่ะผลิตจากไม้ฮิโนกิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากประเทศเกาหลีใต้ค่ะ เราเป็นเจ้าเดียวและเจ้าแรกที่นำเข้าถูกต้องตามกฎหมายของประเทศไทยค่ะ
และคุณสมบัติพิเศษพร้อมทั้งจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ Purinoki นี่อยู่ตรงไหนบ้างคะ
คุณสมบัติหลักของฮิโนกินะคะ เขาจะมีสารไฟตอนไซด์ค่ะ เป็นน้ำมันหอมระเหยอย่างหนึ่งค่ะ ตัวกลิ่นหอมของเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนอโรมาเทอราปีค่ะ ทำให้ระบบประสาทส่วนกลางเวลาเราดมกลิ่นนี้แล้วเนี่ย ในส่วนของอารมณ์นิ่งๆ แล้วทำให้เราหลับลึก มากไปกว่านั้นนะคะ ตัวหอมเนี่ย หอมยังมีประโยชน์ในการยับยั้ง ป้องกันเชื้อราและไรฝุ่น แม้กระทั่งจุลชีพเล็กๆอะค่ะ เขาก็ไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตใกล้ไม้ตัวนี้ได้เลย
สำหรับผลิตภัณฑ์ Purinoki นี่มีกี่ประเภทคะ
ผลิตภัณฑ์ Purinoki ของเรานะคะ ที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ผ่าน อย.แล้วเรียบร้อยนะคะ มีทั้งหมด สี่ ประเภท ตัวที่หนึ่งนะคะ คือ Purinoki Hinoki Pillow ค่ะ ที่ผลิตจากไม้ฮิโนกิแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอามาตัดเป็นลูกเต๋าและก็ลบขอบมน เพื่อให้เวลานอนหนุนเนี่ยสามารถนวดไปด้วยในตัว นอกจากกลิ่นที่เขาทำงานแล้วนะคะ ก็ยังเป็นการผ่อนคลายต้นคอและไหล่ได้ด้วยค่ะ ตัวที่สองค่ะ Purinoki Fresh Spray ค่ะ ตัวนี้ไม่ใช่สเปรย์ธรรมดานะคะ เป็นสเปรย์ที่สกัดจากใบและลูกของต้นฮิโนกิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ไม่มีสารสิ่งอื่นเจือปนเลย ตัวที่สามนะคะ ก็จะเป็น Purinoki Face and Body Purify Natural Detox Soap ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสบู่ใช้ทำความสะอาดผิวกายและก็ผิวหน้า และก็ยังมีเนื้อของไม้ฮิโนกิอยู่ในตัวสบู่ด้วยนะคะตัวที่สี่ก็จะเป็น Purinoki Cap Purify Natural Detox Soap ค่ะ ตัวนี้จะเป็นนวัตกรรมของการดูแลหนังศีรษะและเส้นผม เรียกว่าแชมพูก้อนค่ะ และก็ผลิตจากเนื้อไม้ฮิโนกิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกันค่ะ ทุกสิ่งอย่างนี้นะคะจะเป็น Natural หมด
ตอนนี้นีน่าขออนุญาตเริ่มต้นด้วยการพูดถึง Purinoki Hinoki Pillow ก่อนนะคะ
ค่ะ
คุณแดงช่วยเล่าให้นีน่าฟังถึงความมหัศจรรย์ของผลิตภัณฑ์ตัวนี้สักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
สำหรับ Purinoki Hinoki Pillow ของเรานะคะ ไม่ใช่แค่หมอนค่ะเป็นหมอนที่มีความมหัศจรรย์มากก็คือเราทำจากไม้ค่ะ เป็นไม้หมอนที่ทำมาจากไม้ฮิโนกิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากประเทศเกาหลีใต้ และพิเศษมากกว่านั้นคือไม้เนี่ยเราคัดสรรมาแล้วนะคะ
ค่ะ
ไม้เนี่ยต้องมีอายุอย่างน้อย แปดถึงสิบ ปีถึงจะสามารถตัดได้ แล้วก็ลำต้นจะต้องสมบูรณ์และก็ใหญ่ เพราะว่าเม็ดไม้ของเราเนี่ยจะเป็นเม็ดที่ไม่เล็กและก็ไม่ใหญ่มากค่ะ เป็นเม็ดขนาดลูกเต๋า แล้วก็ใช้นวัตกรรมในการแปรรูปไม้ของทางเกาหลีใต้เนี่ยลบคมให้มีความมนเวลาเราใช้หนุนเนี่ยค่ะ
อ่า ค่ะ
ก็จะสามารถนวดต้นคอและไหล่เราไปได้ด้วย แล้วนอกจากนั้นนะคะ
อ๋อค่ะ
มีความพิเศษสุดๆอีกจริงๆก็คือเราบรรจุในถุงผ้าตาข่าย เอ็ม ซี บี ค่ะ ตัวผ้าตาข่าย เอ็ม ซี บี เนี่ยค่ะ จะเป็น innovative technology ใหม่ ซึ่งตัวนี้เราก็เป็นครั้งแรกในประเทศไทยเหมือนกัน ที่เปิดตัวผ้า เอ็ม ซี บี กับหมอนของเรา ผ้า เอ็ม ซี บี นะคะ พี่นีน่าเวลาหนุนนอนนะคะ เขาจะช่วยในการกระตุ้นการไหลเวียนของเส้นโลหิต ปกติเรานอนใช่ไหมคะผิวเราเนี่ยก็จะสัมผัสกับผิวของหมอนอยู่แล้ว พอเราสัมผัสกับแรงกดทับของผ้า เอ็ม ซี บี เข้าไป ผ้า เอ็ม ซี บี ตัวนี้ก็จะทำการนวดแล้วก็กระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตในระดับตารางเซนเลยค่ะ ก็จะทำให้การทำงานของเส้นเลือดฝอยได้ดีขึ้น ทำให้เราหลับลึกหลับสบาย หรือต้องการคลายกล้ามเนื้อเฉพาะส่วนก็จะดีและง่ายขึ้นค่ะ และนอกจากนั้นเราก็ยังมีปลอกอีกชั้นหนึ่งนะคะ ไม่ได้ว่าให้นอนบนผ้า เอ็ม ซี บีเลย
อ่า
เราจะต้องใช้บนปลอกผ้าคัตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พี่นีน่าค่ะ
ค่ะ แล้วกลิ่นหอมเฉพาะตัวของต้นฮิโนกิที่บอกว่าพิเศษมากๆนี่มันเป็นยังไงคะคุณแดง
ค่ะ กลิ่นที่หลั่งออกมาเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าเป็นน้ำมันหอมระเหย ชื่อทางวิทยาศาสตร์ก็คือสารไฟตอนไซต์ที่มาจากธรรมชาติแท้ๆ ไม่ต้องมีการปรุงแต่งจากสารเคมีใดๆทั้งสิ้น เขาจะหลั่งออกมาโดยโดยธรรมชาติของฮิโนกิอยู่แล้ว ซึ่งพอเราดมไปเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้เราเคลิบเคลิ้มอะค่ะ เป็นอโรมานะคะ
อ่า
พี่นีน่า เสร็จแล้วเนี่ยก็จะทำให้เราหลับลึก
ค่ะ
เพราะอารมณ์ส่วนตรงกลางเนี่ยเราจะนิ่งขึ้นทำให้เราหลับลึกขึ้น
อ๋อ ค่ะ อืม
นอกจากกลิ่นที่มีความเป็นอโรมาเทอราปีแบบธรรมชาติ natural ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ตัวกลิ่นเขาเองเขายังมีคุณสมบัติมากกว่านั้นนะคะ คือเขาสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราแบคทีเรียไรฝุ่นได้ด้วยเอาเป็นว่าถ้าใช้หมอนใบนี้บริเวณนั้นสะอาดเลยค่ะ
อ๋อ โอ้โห
แล้วเราก็หายใจเข้าไป พอเราหายใจอากาศที่สะอาดเข้าไปก็ทำให้ระบบทางเดินหายใจเราดีขึ้น การเอ่อเกิดโรคภูมิแพ้หรือไซนัสอะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็จะช่วยทำให้การได้ดีขึ้นค่ะ เป็นการบำบัดด้วยธรรมชาติโดยแท้ค่ะ
แล้วกลิ่นของเขาคุณผู้ชมค่ะนี่น่าได้ทดลองแล้วหอมสดชื่นมากๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วเป็นไงคะ ตื่นขึ้นมามีอาการเพลียไหมคะ หลังจากที่ปกติพี่นีน่าคงจะมีเวลานอนน้อย
ใช่เลยค่ะคุณแดงใช้หมอนนี้แล้วรู้สึกสดชื่นมากๆเวลาตื่นมา
ค่ะ
อันนี้เรื่องจริงเลย
ค่ะ พี่นีน่ารู้ไหมคะว่าที่พี่นีน่ามีความรู้สึกว่าสดชื่นหลังจากตื่นแล้วเนี่ย นั่นแหละค่ะ เป็นผลมาจากไฟตอนไซต์ค่ะ
อ๋อ
ไฟตอนไซต์ตัวนี้นะคะ ที่เป็นฮิโนกิของประเทศเกาหลีใต้แท้ๆที่เรานำเข้ามาเนี่ยค่ะเนื่องจากว่าเขาอยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสมกับการเจริญเติบโต
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เขาหลั่งสารไฟตอนไซต์ตลอดทั้งปีค่าเอเวอเรสเนี่ยค่ะ ประมาณ ห้าจุดสอง ถึง ห้าจุดห้า
อืม
มิลลิลิตร ซึ่งเป็นไม้ที่มีประสิทธิภาพสูงมากเลยค่ะ
เอะแล้ววิธีการดูแลรักษานี่ยากไหมคะคุณแดง
ง่ายมากเลยค่ะปอกผ้าคัตตอนสีขาวนะคะ
ค่ะ
คุณก็ใช้ซักปกติค่ะ แต่ว่าขอแนะนำว่าให้เป็นซักมือนะคะ ซักเสร็จแล้วก็ตากแห้งปกติธรรมดา ส่วนตัวไม้หมอนกับผ้า เอ็ม ซี บี แดงแนะนำให้เอาไปจุ่มน้ำค่ะ
ค่ะ
จุ่มทั้งถุงนะคะ เวลาจุ่ม
อา
พอเราจุ่มแล้วเรารู้สึกว่าไม้เนี่ยได้รับความชื้นเปียกและหมาดพอแล้ว
ค่ะ
เราก็ไปถอดซิปอยู่ด้านหลังของผ้า เอ็ม ซี บี ค่ะ เทออกค่ะ ผึ่งแดดหรือผึ่งพัดลมก็ได้ค่ะ เขาก็จะแห้ง พอแห้งเสร็จก็เอากลับมาใส่ผ้า เอ็ม ซี บี เหมือนเดิม ซึ่งในขณะที่เราตากไม้หมอนนะคะ ผ้า เอ็ม ซี บี ก็เอาไปตากไว้ด้วย
แล้วกลิ่นของไม้เนี่ยค่ะจะอยู่ในเนื้อไม้ตลอดไปเลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ พอคุณรู้สึกว่ากลิ่นอ่อนเมื่อไหร่
อา
คุณก็เอาไปจุ่มน้ำเมื่อนั้นนะคะ
ค่ะ
กลิ่นเขาก็จะกลับมาทำงานเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ นอกจากคุณสมบัติที่พี่น่าฟังแล้วขอบอกว่าสุดยอดมากๆด้วยนะคะเรื่องของหีบห่อก็พิเศษมากๆเช่นกันยังไงคะ
ค่ะ ทางแดงเนี่ยต้องเรียนตรงๆว่าเป็นบริษัทที่ในไทยทำนะคะ แล้วก็ไม้ที่ทำกล่องเนี่ยค่ะ ไม่ใช่ไม้ฮิโนกิที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีใต้ แต่จะเป็นไม้สนฮิโนกิเรานำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้าน
ค่ะ
เพราะว่าเนื่องจากสีแล้วก็ลายเส้นของไม้เนี่ยจะมีความใกล้เคียงกัน
อืม
และความพิเศษสุดก็คือฝากล่องไม้ที่เป็นกล่องไม้หมอนของเราเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ที่บริษัทเราจะมีเทคโนโลยีในการทำก็คือสามารถยิงเลเซอร์ได้ตาม on demand ของลูกค้าต้องการ
อ๋อ
สมมติว่าพี่นีน่าต้องการให้ของขวัญกับคนพิเศษ ก็สามารถทำหน้าของคนนั้นเข้าไปได้เลย
ฟังคุณแดงเล่าเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราไปฟังประสบการณ์ตรงจากผู้ที่ทดลองใช้จริงชาวเกาหลีกันดีกว่าไปฟังกันเลยค่ะ
평소에는 그냥 일반적인 베개를 사용하고 있습니다. 어, 솔직히 저는 좀 잠을 많이 자야 되는 편인데 잠을 자고 일어나면 항상 몸이 많이 피곤했어요. 어깨도 좀 아프고 목도 아프고 허리도 아프고 이러더라고요. 어, 히노키라고 제가 한번 한국에서 들어본 적이 있어요. 그게 한국에서는 편백나무라고 하더라고요. 근데 그게 이제 약간 산속에서도 고지대에 올라가면 그 나무들이 이렇게 많이 있는데 약간 보기는 힘들다고 들었거든요. 제가 알기로는 이제 히노키가 약간 이렇게 냄새를 맡으면, 향을 맡으면 이렇게 약간 상쾌해지고 약간 fresh한 느낌? 그런 걸 주면서 이제 그게 한국 사람들은 그걸 가져다가 그게 암에 좋다고 하더라고요. 그래서 잘 때나 아니면 집 안에 이렇게 향기를 맡을 수 있게 놔두고 그렇게 하더라고요. Purinoki Hinoki 베개를 써보고 나서 느낀 점은 뭐냐면, 우선 제가 잠을 되게 잘 못 자는 성격이에요. 근데 이거를 써보고 나서 제가 딱 느낀 게 우선은 향이 되게 좋고, 우선은 제가 두 번째로 느낀 건 잠이 너무 잘 와요. 그리고 이제 아침에 일어날 때 되게 상쾌하더라고요. <laughs> 제가 우선 말씀드리고 싶은 거는 제가 우선 써본 사람이고 제가 이거를 거의 한 이 주 정도 써봤는데 괜찮더라고요. 그 괜찮은 이유가 뭐냐, 우선 저는 되게 스트레스를 많이 받는 사람이에요. 그래서 잠을 잘 못 자고 그것 때문에 또 스트레스를 더 받고 하기 때문에 그 다음날 모든 일정이 이렇게 잘 안 풀리고 하는 스타일인데, Purinoki Hinoki Pillow를 쓰고 나서는 그게 좀 약간 해소가 되더라고요. 딱 자고 일어나면 아침에 우선 상쾌하고, 그리고 우선 한국에서는 유명한 이유가 암에 걸리신 분들이 되게 좋아해요. 암에 걸리신 분들이 이걸 쓰면 암이 낫는다는 정도로, 그 정도로 이렇게 믿고 쓰셔도 되니까 그거 꼭 한번 써보세요. Purinoki Hinoki Pillow 꼭 한번 써보시길 바랄게요. 저 믿으셔도 되고요. 네, 감사합니다.
ค่ะ และนั่นก็เป็นคำยืนยันจากผู้ที่ได้ทดลองใช้จริงมาแล้วนะคะ ทีนี้คุณแดงขาสำหรับหมอน
ค่ะ
Purinoki Hinoki Pillow เนี่ยค่ะ มีกี่ขนาดแล้วก็ราคาเป็นยังไงบ้างคะ
มีทั้งหมด สอง ขนาดค่ะจะเป็นขนาดใหญ่บรรจุเม็ดไม้ฮิโนกิเนี่ยค่ะ
ค่ะ
หนึ่ง กิโลกรัม ใบใหญ่เนี่ย สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับขนาดเล็กอะค่ะ เราดีไซน์ให้ใช้ได้กับหมอนที่คุณใช้ได้ปกติอยู่แล้วอะค่ะ คือปลอกเนี่ยเราจะเป็นใบใหญ่ แล้วก็ใช้หมอนใบปกติที่คุณใช้อยู่แล้วเนี่ย เราดีไซน์ให้มีช่องสำหรับใส่ไม้หมอนอีกช่องหนึ่งเพื่อจะรองคอในการนอนค่ะ ใบเล็กนี่ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะพี่นีน่า
แล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดสนใจเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ทางช่องทางไหนบ้างคะคุณแดง
ค่ะ และตอนนี้นะคะ ช่องทางที่เราจัดจำหน่ายอยู่ก็เป็นการขายออนไลน์ค่ะ และก็ท่านสามารถโทรสั่งเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นไว้นะคะ แล้วก็ถ้าท่านไหนสนใจสามารถศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับตัวสินค้าได้ตามเว็บไซต์ของเรานะคะ คือ ดับเบิลยู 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 ดอท พูริโนกี้ ดอท คอม ค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายให้กับ Purinoki ก็ติดต่อมาได้นะคะ ทางหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้ค่ะ และข่าวดีมากคุณผู้ชมคะตอนนี้
ค่ะ
Purinoki มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยใช่ไหมคะคุณแดง
ใช่ค่ะ พิเศษสุดๆเลยค่ะ
ค่ะ จะพิเศษขนาดไหนไปชมเลยค่ะ
Purinoki Hinoki Pillow ขนาดใหญ่ ราคา สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาท บรรจุไม้ฮิโนกิ หนึ่ง กิโลกรัม พร้อมผ้าตาข่าย เอ็ม ซี บี innovative technology และปลอกหมอนผ้าฝ้าย แถมพิเศษ กระเป๋า Purinoki มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษบนกล่องไม้ สกรีนชื่อคนพิเศษ หรือโลโก้องค์กร มูลค่า สองพัน บาทฟรี ขนาดเล็ก ราคา สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาท บรรจุไม้ฮิโนกิ ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม พร้อมผ้าตาข่าย เอ็ม ซี บี innovative technology และปลอกหมอนผ้าฝ้าย เมื่อซื้อครบ สอง ชิ้นขึ้นไป แถมพิเศษ กระเป๋า Purinoki มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษ สกรีนชื่อคนพิเศษ หรือโลโก้องค์กร มูลค่า สองพัน บาทฟรี หมดเขต ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเก้า สายด่วนพูรินอกกี้ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สอง เก้า ห้า เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หก สี่ ห้า สี่ สอง แปด ติดตามข้อมูลได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พูรินอกกี้ ดอท คอม
ค่ะ และโปรโมชั่นสุดพิเศษนี้ก็จะมีไปจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่จะถึงนี้เท่านั้น ดังนั้นคุณผู้ชมคงจะต้องรีบๆกันหน่อยนะคะ และผลิตภัณฑ์นวัตกรรมเพื่อสุขภาพจาก Purinoki เราก็จะมีมาฝากคุณผู้ชมกันอีกแน่นอน อย่าลืมติดตามกันให้ได้ แล้วก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆของเราด้วยนะคะ โรงแรมหัวช้าง Heritage วันนี้นีน่าและคุณแดงลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ